ตลอดเวลาที่ผ่านมาพี่ไม่เคยลืมเธอได้เลย
พี่แทนมีอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่มีหนูไปนะ
อย่าไปเลยนะ
พี่ทำอะไรอ่ะปล่อยหนูนะ
พี่ไม่ปล่อยให้เธอไปไหนอีกแล้ว อย่าไปเลยนะ
พี่พูดอะไรของพี่
พี่ไม่อยากฝืนความรู้สึกของตัวเองอีกแล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมาพี่ไม่เคยลืมเธอได้เลย
ซื้อขนมให้พี่ก่อน ได้ขนมแล้วเนี่ย น้องค่อยเอามาแลกนะครับ
เอามานี่ดิ นี่ทำไมไม่เซ็นให้น้องเล่าเขาขอให้เซ็นให้อ่ะ
ครับพี่ขอโทษครับ
เอาปากกามา
เออเฮ้ยปากกา
ได้ยังอ่ะ
เร็วเร็ว
เฮ้ย ชอบเข้าออกห้องคนอื่นโดยที่ไม่ขออย่างนี้เหรอ
แล้วทำไมพี่เพิ่งมาบอกเอาป่านนี้
พี่ขอโทษ
ตอนนั้นหนูอยากให้พี่พูด พี่ก็ไม่พูดหนูอยากให้พี่ล้างหนูไว้พี่ก็ไม่ล้าง พี่ปล่อยให้หนูเดินจากไปง่ายๆหนูรู้ว่าหนูผิดเองหนูมันงี่เง่าหนูทำให้พี่ต้องมาเหนื่อยกับเรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆแต่ว่านี่มันก็เป็นตัวหนู หนูก็เป็นคนคิดมากกับทุกเรื่องอยู่แล้วอะเราก็คงจะเป็นแบบนี้ตลอดไป พี่รู้ไหม ว่าหนูใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะลืมพี่กว่าจะเดินออกมาจากพี่ได้ ถ้าเรากลับมาคบกัน มันก็ต้องลงเอยแบบเดิม
ไม่ดิ มันต้องไม่ลงเอยแบบเดิม
เรื่องของเรามันพังไปแล้วค่ะ เราสองคนจบกันแล้ว เป็นพี่น้องกันนี่แหละดีแล้ว
มันจะไปดีได้ยังไงอ่ะ ในเมื่อพี่ก็ยังรักเธออยู่ และเธอก็รักพี่เหมือนกัน
พอเถอะค่ะ หนูคบกับไม้แล้ว